สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณนะครับด้านหน้าองค์สมเด็จ นะครับหลวงปู่ทวดนะฮะวัดดีหลวง ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับ เป็นวัดที่หลวงปู่ทวดนะฮะท่านบวชเนนนะครับ วัดบ้านเกิดแล้วก็หลวงปู่ทวดบวชเนนที่นี่นะฮะ
ข้างในก็เป็นตำนานเล่ายาวเลยตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร มาเลยตรงนี้ โอเดี๋ยวครับไปวัดชุมพล เข้าชุมพลเลย
โมทนานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็นะครับแวะนะครับแล้วก็ไหว้ นะครับ ด้านนอกนะครับ
นั่นแหละ
แล้วก็เดินธุดงค์ต่อทันทีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 กิโลนะฮะจะพัก ชั่วคราวที่วัดชุมพลนะฮะให้คณะลูกศิษย์ติดตามเนี่ยนะครับได้ทานข้าวนะครับ แล้วก็จะเดินจาริกธุดงค์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะ อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดดีหลวงนะฮะ วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าไปคอยข้างหน้าครับ นั่งเลยครับนั่งเลยนั่นแหละครับสาธุ นะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะเนี่ยมีคณะศรัทธามาเดินตามเต็มสวัสดีพี่แผนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เดินไปเลยก็ได้ลูกว่ามีพารถที่ตามไปเลยโมไม่ต้องมาต้องที
อยู่ด้านหน้าวัดดีหลวงนะฮะหมู่ที่2ตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระนะครับ อ่ะเดี๋ยว นะครับ จะไป ที่วัดชุมพลนะฮะไปจัดเตรียมสถานที่รอนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ จัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่สุริยาก็อยู่ที่วัดแล้วนะฮะแล้วผมก็มาทันถ่ายพอดีเลย <laughs> มาทันถ่ายพอดีครับหลวงพ่อครับเดี๋ยวไปวัดชุมพลเลย
พอไหม เอาชุมพล
ครับ
และจากชุมพลไปสามบ่อก็ประมาณสัก8 กิโล
ชุมพลก็เดี๋ยวรอต้องรอออกก่อนพอออกไปสักประมาณเที่ยงเดี๋ยวผมถึงจะดูว่ากำหนดวัดไหนแล้วเดี๋ยว
ไม่ค่อยน่าจะเพราะว่าถ้าเลยสามบ่อไม่มีวัด
โรงเรียน
โรงเรียนก็ไม่มีเลยติดถนนนะ
เดี๋ยวไปดูทีว่ากิโล
ทีนี้ไม่บอกหลวงตาเลยว่า
ครับ
ถ้าก่อน3 โมงได้ไหมก่อน3 โมงได้แต่อย่าหลัง3 โมง
ครับครับ
ถ้าหลัง3 โมงไม่พัก
ครับ
เพราะนั้น ก่อน3 โมงนะเพราะมันใช้เวลา จะออกจากนี้กี่โมง ออกจาก
น่าประมาณชั่วโมงหนึ่งครับประมาณพักประมาณ 11 โมงออก 11 โมงออกเดี๋ยวประมาณสักเที่ยงผมก็ไปดูวัดแล้ว
อ๋อถ้า11 โมงออก
ครับ
มันจะไปถึงโน้นประมาณสัก2 โมง
ครับ
ถ้า2 โมงพัก
วัดอะไรนะ
วัดสามบ่อพักได้เลย
สามหมอก
สามบ่อ
สามบ่อโอเคเดี๋ยวผมไปดูเลยเดี๋ยวจับ
ถ้าสามบ่อก็ประมาณ
GPS ไปเอ้ยจับกิโลไปเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ก็จากนี้ไป
เพราะผมต้องไปสำรวจอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ครับ
สามบ่อเพราะถ้าไป ถ้าวัดอื่นเนี่ยยาวโรงเรียนก็ไม่มีข้างถนน
อ๋อครับ โอเคได้ข้อมูลเลยพอดีนะครับ
มันเป็นชุมชนอยู่รอบนอก
ก็เป็นข้อมูล
แต่นำเรียนหลวงตาแล้วเมื่อกี้
อ๋อครับครับ
ขอเป็นสามบ่อเพราะไม่มีแล้วเลยจากนั้นไป
ครับครับเดี๋ยวเราไปดูก่อน
ทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งชุมชน
ครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณด้านหน้าของวัดดีหลวงนะฮะเป็นวัด
วัดบ้านเกิดหลวงปู่ทวด
บ้านเกิดหลวงปู่ทวดแล้วก็เป็นวัดที่หลวงปู่ทวดบวชเนรใช่ไหม
บวชเนรที่นี่
อ๋อบวชเนรที่นี่ด้วยโอ้โหขนลุกเลยมีหลวงปู่ทวดเดี๋ยวผมพาไปนมัสการหลวงปู่ทวดก่อนนะฮะนี่
นั่นแหละ หลวงปู่ทวด
อีกประมาณ1 กิโลก็จะถึงวัดชุมพลแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปชมก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมนะผ่านทางเพจโต้ไทยนิวด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีฮะสวัสดีไม่ได้ทักเลยจะไปไหว้หลวงปู่ทวดโทษทีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ชมแล้วก็ปิดเบรกกันตรงบริเวณหน้าองค์หลวงปู่ทวดใครที่รับชมผ่านทางทั่วไทยนิว นะครับ ก็ ร่วมกันไหว้อนุโมทนาขอพรหลวงปู่ทวดเลยนะฮะนี่เดี๋ยวจะมีงานทอดกฐินสามัคคีด้วยนะฮะณวัดดีหลวง นะครับในวันที่30 ตุลาคมนะครับ แหมวันเดียวกันกับที่ผมเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดคลอง5ตำบลหนองโลงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเลยเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางไปกราบลาหลวงตาบุญชื่นไปนะฮะเป็นเจ้าภาพกฐินที่สระบุรีเช่นกันแล้วก็ไปประมาณ3 วันแล้วก็กลับมาใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ขอบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดณวัดดีหลวงแห่งนี้จงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้ลูกพบแต่ความสุขความเจริญนะครับรวมถึงญาติพี่น้องลูกเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ทุกๆคนนะครับขอให้รับอานิสงส์บุญในครั้งนี้ขอพรหลวงปู่ทวดจงคุ้มครองนะครับปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ